นัตถิสันติปรังสุขขัง อันความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมอาจารย์ปู่ ก็จะได้นำนิทาน ตำนานพระเจ้าห้าร้อยชาติมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ก็จะเป็นตอนที่สามสิบ มีชื่อเรื่องว่าการบวช ก็ในครั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์แห่งเมืองพาราณสี ก็ได้ทรงชุบเลี้ยงลูกชายปุโรหิตคนหนึ่ง ปุโรหิตก็คือผู้ที่รับใช้ในพระราชวัง ก็เป็นอาวุโส หรือเป็นผู้ที่ปรึกษาการบ้านการเมืองนี่แหละ ถือว่าเป็นตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งหนึ่ง เพื่อให้เป็นเพื่อนกับพระราชโอรส และได้โปรดให้ร่วมเดินทางไปศึกษาศิลปะ ศาสตร์ต่างๆในเมืองตักกศิลาด้วยกัน ก็ในเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนะหมายถึงว่าไปแล้วกลับมาแล้ว ก็ทรงแต่งตั้งให้พระราชโอรสเป็นรัชทายาท รัชทายาทก็คือ หากว่ากษัตริย์ ปัจจุบันนี้ ได้สวรรคตหรือไม่สวรรคตไม่ได้พันสวรรคตแต่ต้องการที่จะ มอบ บัลลังก์นี้ให้กษัตริย์องค์ต่อไป คนที่จะได้เป็นกษัตริย์นั่นก็คือผู้ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาท หมายความว่า องค์ต่อไปกษัตริย์องค์ต่อไปเนี่ย ใน ในวงนี้ตระกูลนี้คนคนนี้นี่แหละจะต้องเป็นกษัตริย์คนต่อไปหลังจากพระองค์จะสละราชสมบัติหรือจะสวรรคตก็แล้วแต่ คนที่พระราชโอรสที่ได้รับการเป็นรัชทายาทเนี่ยจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ทันที และก็ และได้เป็นพระเจ้ากรุงพาราณสีแทนพระองค์หลังจากที่พระองค์สวรรคต เอาละตอนนี้พระราชโอรสก็ขึ้นมาเป็น พระเจ้าแผ่นดินแล้ว ฝ่ายลูกชายปุโรหิต เมื่อเห็นเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปเช่นนั้น ก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า อันนี้ก็คือลำพึงในใจนี่แหละ พระราชาผู้เคยเป็นเพื่อนเราตอนที่เป็นพระราชกุมาร ก็คงจะชุบเลี้ยงเฉพาะในเวลาที่ยังไม่ทรงพิโรธเท่านั้น ดังนั้นเราไม่ควรอยู่ เป็นฆราวาสต่อไป การไม่เป็นฆราวาสก็ไม่เป็นคนที่อยู่เนี่ยคงจะดูแล้วเนี่ยน่าจะไปเป็นนักบวชดีกว่าเพราะมีโอกาสเสี่ยงสูงน่าจะคิดประมาณนั้น เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว จึงขออนุญาตพ่อแม่ออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ บำเพ็ญเพียรอยู่จนได้ฌานสมาบัติ ก็คือได้สมาธิขั้นสูง สงบนิ่ง ต่อมา พระราชาเมื่อไม่เห็นสหายเก่าแก่มาเฝ้าดังที่เคย แสดงว่าเพื่อนเนี่ยไปออกบวชก็ไม่ได้แจ้งต่อเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ที่ขึ้นขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครพาราณสีแล้วเนี่ยก็ไม่มาแจ้ง พระองค์จึงไม่ทรงทราบ ก็ทรงถามพวกอำมาตย์ราชบริพาร บริวารต่างๆที่เคยพบเคยเห็นเนี่ย เอ๊ะ เพื่อนของเราไปไหนเสียแล้ว มหาอำมาตย์ต่างๆเหล่านั้นก็ได้บอกว่า อ๋อ เพื่อนของพระองค์นั้น ได้หนีบวช ไปบวชเสียแล้วพะยะค่ะ ออกไปบวชเสียแล้วพะยะค่ะอำมาตย์ทูล พระองค์ก็ทรง ใช้ให้พวกอำมาตย์นั้นออกติดตาม ไปอาราธนาให้สึกไปเชิญให้สึกนั่นแหละ แล้วมารับตำแหน่งปุโรหิต แต่ฤาษีได้บอกกับพวกอำมาตย์มาว่า คนฉลาดย่อมไม่ปรารถนาแผ่นดิน ซึ่งเป็นเหมือน กุณฑลประดับหู เพราะเป็นเกาะกลมอยู่กลางทะเล มีน้ำล้อมรอบแต่มีอันตราย อำมาตย์เอ๋ย เราตำหนิการได้ทรัพย์ ด้วยการประพฤติไม่ต้องตามธรรม การบวชถือภาชนะเที่ยวขอทานนี้ ยังประเสริฐกว่าการแสวงหาแสวงหาลาภยศ โดยไม่ชอบธรรม การบวชประเสริฐกว่าเป็นพระราชาเสียอีก เมื่อพูดจบ ฝ่ายอำมาตย์ก็ไม่สามารถที่จะ มาพูดเขาเรียกว่าโน้มน้าวให้ฤาษีสึกได้ ก็กลับไปทูลแด่พระราชาที่กรุงพาราณสีก็ออกจากป่ามาพากันออกจากป่ามาแล้ว ก็ทูลความผิดหวังให้ทรงทราบว่าที่ ไปเชิญนั้นไปพูดอะไร ชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วก็ ฤาษีนั้นก็ยังไม่สึกออกมา คติจากเรื่องนี้คติจากเรื่องนี้ ซึ่งมีชื่อว่าการบวช การบวชช่วยให้งดการเบียดเบียนคนอื่นได้อย่างดีที่สุด นับเป็นการดำรงชีพอย่างบริสุทธิ์สะอาดที่สุดของมนุษยชาติ